ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมารีวิวเอเลี่ยนตัวไหนกันเราก็มาดูกันนะครับผมเอเลี่ยนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ ตุ้ม Lodestar ตุ้มไอหัวเหล็กนะครับผมพลังคลื่นแม่เหล็กนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับผมหัวนี่มันแบบมีขอบขาวๆด้วยนะคล้ายๆเอเลี่ยนเอ็กเลยนะ นี่ทรงก็แบบสีเหลือง color นะเป็นสีเหลืองทองสีเหลืองดำนะครับ อ่าเราไปดู skill Z กันปุ๊บ skill Z ก็จะเป็นคลื่นเสียงปุ๊บฟึมคลื่นแม่เหล็กกระจายรอบตัวนะครับ skill X ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นนี่เลยวุมวงแม่เหล็กวุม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  skill C ก็จะเป็น อันนี้ skill ก็จะคล้ายๆ Brainstorm นะครับผม Brainstorm นะ ก็คือจะดูดศัตรูนะครับไปตรงจุดที่เรา mark นะนี่ ศัตรูก็จะโดนดูดไปไปรวมกองกันอยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วเราก็ skill ได้เลยตุ้ม skill อัด ตุ้มระเบิด skill ของ Lodestar ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม ล่าไม่รู้ว่า Lodestar นี่จะมีร่าง ultimate หรือเปล่า แล้วเพื่อนๆคิดว่าร่าง ultimate ของ Lodestar นี่จะเท่หรือเปล่านะครับ ก็ มารอดูกันนะครับในอัปเดตต่อไป ผมอดใจไม่ไหวแล้วว่า ultimate ร่าง ultimate ตัวใหม่นี่จะเป็นตัวอะไรนะครับผม ไปก็ skill อีกรอบหนึ่ง จุๆไปเลยปุ๊บนี่ skill Z ระเบิดคลื่นแม่เหล็กนะครับผมนี่ คลื่นกระแทกแม่เหล็กนะครับมา ตัว C ก็เป็นแม่เหล็กดูดดื่ม แปลกๆนะดูดดื่มใช้คำ ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม ต่อยก็นี่ธรรมดา เอ่อตัวต่อไปจะมาผมจะมารีวิวตัวอะไรเป็นตัวต่อไปนะครับผมไว้ รอชมกันได้เลยนะจ๊ะคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ไปแล้วจ้าโรสเตอร์ ไป